สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเพิ่มสินค้าแบบตัวแปรนะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้านะครับ ที่มีสีมีไซส์นะครับ หรือว่าจะเป็นอาหารแมวนะครับ ที่ในหนึ่งสินค้ามีหลายรสชาตินะครับ วิธีการสร้างนะครับ ให้ลูกค้ากดที่จุดขาย แล้วก็ไปที่สินค้าครับ จากนั้นนะครับกดสร้างครับผม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นเสื้อนะครับ เสื้อยืดคอกลม ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นสินค้าที่จัดเก็บได้ครับ ตรงหมวดสินค้านะครับ ก็ให้สร้างนะครับ กดสร้างและแก้ไขนะครับ ถ้ายังไม่มี โอเค ตรงนี้ผมจะใส่เป็นหมวดเสื้อผ้านะครับ โอเค เสื้อผ้า ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น average cost นะครับ ก็คือต้นทุนเฉลี่ย เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ โอเค แต่ว่าผมสร้างไว้แล้วนะครับ ผมก็จะเลือกที่ผมสร้างไว้ เสื้อผ้าครับ บาร์โค้ดตรงนี้ยังไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าในตัวสินค้าเนี่ยมันจะมีสีมีไซส์ต่างหาก เราจะไปใส่บาร์โค้ดที่ตรงนั้นนะครับ ในกรณีที่สินค้ามีบาร์โค้ด ตรงนี้ราคาที่ขายครับ ผมจะขายตัวละ 100 บาทนะครับ ถ้าต้องการให้มี VAT นะครับ จะเป็น VAT นอกหรือ VAT ในนะครับ ให้ใส่ตรงนี้ไว้นะครับ สามารถตั้งค่าได้ครับ VAT นอกและ VAT ใน แต่ว่าถ้าไม่ต้องการให้แสดง VAT เลยนะครับ ก็ปิดออกไปได้เลยครับ โอเค อันนี้ผมจะใส่ไว้ ต้นทุนตรงนี้ครับยังไม่ต้องใส่นะครับ โอเค ต่อมาไปที่จุดขายครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างหมวดนะครับ ให้เหมือนกับด้านหน้าเลย ถ้าเป็นเสื้อผ้าตรงนี้เราก็ใส่หมวดเดียวกันเลยว่าเป็นเสื้อผ้านะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ จากนั้นนะครับให้มาที่ตัวแปรครับ แล้วก็เพิ่มรายการครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ จากนั้นกดสร้างและแก้ไขครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็นสีเสื้อนะครับ แล้วก็กดเพิ่มรายการตรงนี้ได้เลยครับ ผมมี2สีเอาเป็น ดำแล้วก็ ขาวครับ โอเค เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ ถ้ามีหลายสีเราก็เพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับ เสร็จแล้วบันทึกนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับดำแล้วก็ขาว ทีนี้เสื้อนะครับ ก็จะไม่ใช่มีแค่สีนะครับ ในตัวแปรนะครับ จะมีไซส์อีกนะครับ แล้วก็เพิ่มรายการ อีกได้ครับ กดสร้างและแก้ไข ผมจะใส่เป็นขนาด เสื้อ ครับ ตรงนี้ก็เพิ่มรายการนะครับ ผมจะขาย2ไซส์ เป็น L แล้วก็ XL นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็บันทึกได้เลยครับ ตรงนี้เราก็เอามาใส่เหมือนเดิมนะครับเป็น L ครับหรือ XL ครับ L แล้วก็ XL ครับผม พอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ เรากดบันทึกนะครับ โอเค ในกรณีที่ ราคาเสื้อนะครับ แต่ละไซส์ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นไซส์ L อาจจะ 100 บาท แต่ว่าถ้าเป็น XL นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนราคาอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 110 บาทนะครับ เราสามารถตั้งได้ครับ ก็จะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือก XL นะครับ กดแก้ไขนะครับ แล้วก็ใส่ราคาที่คิดเพิ่ม ครับ อันนี้ผมคิดเพิ่มจากราคาปกติ 10 บาท ก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ XL แพงกว่าปกติ 10 บาท โอเค ก็กดกลับมานะครับ ถ้ามีตัวไหนที่แพงกว่าราคาปกตินะครับ เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้เลย โอเค ทีนี้ก็กดกลับมาที่เสื้อยืดคอกลมอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อมานะครับจะเป็นการใส่รูปเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ใส่ต้นทุนแล้วก็ใส่บาร์โค้ดนะครับ จะอยู่ที่ตัวแปรตรงนี้ครับ โอเคนะครับ เราก็จะเริ่มใส่ตั้งแต่ เสื้อสีดำนะครับ เบอร์ L นะครับ โอเค กด edit นะครับ ถ้ามีบาร์โค้ดเราก็ใส่บาร์โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็คืออัปเดตต้นทุนนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ครับ เราก็ใส่เข้าไป ต้นทุน 50 บาทนะครับ กดนำไปใช้ ครับ ถ้าต้องการใส่รูปด้วยนะครับ ก็ใส่ตรงนี้ได้เลย เสื้อสีดำ ครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ โอเคครับ ก็กดกลับมาที่แบบต่างสินค้านะครับ เราก็ ตั้งไปเรื่อยๆ ครับ กดแก้ไขนะครับเสื้อสีดำถ้าใส่รูปครั้งแรกครับ มันจะเข้าทุกหน่วยเลยนะครับ โอเคครับ กดอัปเดตคอร์ส อันนี้จะแพงกว่า 60 นะครับ เบอร์ XL นำไปใช้ โอเคครับ เสร็จแล้วก็บันทึก ครับ แล้วก็กดกลับมาอีก โอเคครับ เป็นเสื้อยืดคอกลม สีขาวนะครับ กดแก้ไขนะครับ อันนี้เรามาเปลี่ยนรูปนะครับ เป็นสีขาว แล้วก็อัปเดตคอร์ส 50 บันทึก บันทึก เข้าไปตรงนี้ กดแก้ไข ต้นทุน 60นำไปใช้ แล้วก็เปลี่ยนรูป โอเค รูปจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ บันทึกนะครับ นี้ถ้าเราจะสร้างสินค้ารายการต่อไปนะครับ ให้เรากดกลับมาที่สินค้าตัวแรกเลย โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ จะเป็นเสื้อยืดคอกลมนะครับ แล้วก็จะมีตัวแปร 4 ตัวแปร โอเค ถ้าเราต้องการสร้างเพิ่มเราก็กดสร้างตรงนี้ได้เลย ครับผม การเพิ่มสินค้าแบบตัวแปรก็จะมีประมาณนี้ครับ